สวัสดีครับมาพบกับคลิปแรกของช่อง YouTube Science by Big นะครับ เป็นช่อง YouTube ที่จะแนะนำเรื่องราวเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์นะครับ รอบๆตัวรวมถึงชีววิทยานะครับ แล้วก็เพื่อการเตรียมสอบด้วยนะครับเหมาะสำหรับเด็กๆ แล้วก็ใครหลายๆคนที่สนใจด้านวิทยาศาสตร์นะครับ ขณะนี้เนี่ยผมเปิดหน้า ราคาน้ำมันนะครับ วันนี้วันที่ 8 มีนาคม 2022 พรุ่งนี้วันที่ 9 ครับ น้ำมันขึ้น ขอบคุณทาง Facebook Oil Price Notifier ด้วยนะครับ เราเห็นราคาน้ำมันแล้วเราตกใจครับ พรุ่งนี้น้ำมันขึ้นบวก 1 บาท ในกลุ่มของแก๊สโซฮอล์นะครับ บวก 1 บาท ราคาน้ำมันเห็นแล้วตกใจมากแต่นะครับ ผมมีอีกภาพหนึ่งให้ดูนะครับ ย้อนกลับไปประมาณเกือบๆ 1 ปีที่แล้ว 24 เมษายนปีที่แล้วครับ 2563 หรือปี 2021 ครับ ตัวเลขราคาน้ำมัน น่ากลัวมากครับ <laughs> น่ากลัวในที่นี้คือถูกมาก ถูกเป็นขี้นะ 16 บาท 95 สตางค์สำหรับแก๊สโซฮอล์ 95 ทำไมมันถึงต่างกันได้ขนาดนี้ถึง 2 เท่า ทุกคนรู้กันอยู่แล้วครับว่าณปัจจุบันเกิดสงครามนะครับระหว่างรัสเซียกับยูเครนทำให้ความต้องการของการใช้น้ำมันหรือว่า พลังงานน้ำมันในโลกเนี่ยราคามันสูงขึ้นนะครับ แต่ในขณะเดียวกันทำไมหน้านี้ราคาน้ำมันตรงนี้ถึงถูก เพราะว่าในช่วงย้อนกลับไปเมื่อ 1 ปีที่แล้วเมษายนเนี่ยนะครับเป็นช่วงการระบาด ของโควิดอย่างหนักนะครับในหลายประเทศในหลายทวีปนะครับรวมถึงประเทศไทยด้วยนะครับทำให้อัตราการบริโภคน้ำมันของโลกเนี่ยต่ำราคาน้ำมันก็เลยต่ำปกติเนี่ยเราใช้กันอยู่เนี่ยราคาน้ำมันนะครับจะอยู่ที่สวิงประมาณ 24-27 บาทต่อลิตรมาประมาณสัก 3-4 ปีแล้ว แต่ตอนนี้ราคาน้ำมันบวกขึ้นนักวิเคราะห์หลายคนบอกว่าเฮ้ยมันอาจจะถึง 60 แต่นั่นเป็นเรื่องของนักเศรษฐศาสตร์ วันนี้เราจะมาดูกันครับว่าทำไมจะต้องมีคำว่า 91 95 ทำไมต้องมี E20 ทำไมต้องมี E85 ปีที่แล้วมีดีเซลเฉยๆ ปีนี้มี B7 B10 B20 งอกมาติดตามในช่องของเราวันนี้ครับ เริ่มต้นเลยนะครับ เราจะอธิบายกันถึงเรื่องของน้ำมันเบนซินกันก่อนนะครับ น้ำมันเบนซินเนี่ยเป็นน้ำมันที่ใช้กับเครื่องยนต์ขนาดเล็กเนาะอีโก้คาร์ทั้งหลายนะครับรถแท็กซี่อะไรอย่างเงี้ยนะที่เขาไม่ได้เติมแก๊สนะครับก็จะใช้น้ำมันเบนซิน ซึ่งน้ำมันเบนซินเนี่ยได้จากการกลั่นน้ำมันดิบนะครับน้ำมันเบนซินเนี่ยจะบอกคุณภาพด้วยเลขอยู่ตัวหนึ่งครับชื่อว่าเลขออกเทน นะครับดูได้หมดนะเด็กม.ต้นม.ปลายสอบเข้ามหาลัยหรือว่าทุกคนดูได้หมดนะครับเลขออกเทนเป็นตัวบอกคุณภาพของน้ำมัน ซึ่งในแต่ละประเทศก็จะกำหนดเลขไม่เท่ากัน ปกติก็จะอยู่ประมาณ 85 จนถึง 100เนี่ยแหละครับ ประเทศไทยเราใช้กันอยู่ 2 เลข นั่นก็คือ 91 กับ 95 โอเค ตอนนี้ทุกคนไม่แปลกใจแล้วเนาะว่า 95 มัน work กว่า เพราะว่าเลขออกเทนมันสูงกว่า แต่จริงๆแล้วหลังจากการกลั่นน้ำมันดิบออกมาแล้วเนี่ยนะครับ เลขออกเทนจะไม่ได้เป็น 91 แล้วก็ 95 จะต้องมีการเติมสาร นะครับเพื่อเพิ่มเลขออกเทน นะครับในสมัยอดีตนะครับจะมีการเติมสารตะกั่วหรือว่า PB นะครับเลดนะเป็นสารที่มีองค์ประกอบของตะกั่วเนี่ยลงไปในน้ำมันเพื่อเร่งค่าออกเทนนะครับแต่ว่าพอมีการเผาไหม้ตะกั่วเป็นโลหะหนักก็มีจะตะกั่วเจ้าตะกั่วก็จะปนเปื้อนออกมานะครับสู่บรรยากาศซึ่งมันก็เป็นอันตรายมากเพราะฉะนั้นก็จะมีการเลิกใช้ตะกั่วแล้วเปลี่ยนมาใช้สารที่ชื่อว่า MTBE แทน ใช้สารที่ชื่อว่า MTBE แทนสารตัวนี้ก็จะเป็นสารที่เข้ามาแทนที่ตะกั่วแล้วทำหน้าที่ในการเพิ่มเลขออกเทนนะครับให้ได้ 91 กับ 95 ก็แล้วแต่หลายคนอยากจะเติมเลยครับทีนี้วันเวลาผ่านไปน้ำมันมันก็เริ่มร่อยหลอลงเรื่อยๆทำยังไงครับน้ำมันมันไม่ได้ผลิตกันแค่ปี 2 ปีถูกไหมมันเกิดจากการทับถมกันของซากพืชซากสัตว์หลัก10หลักร้อยล้านปีดังนั้นวิธีการแก้ปัญหาก็เลยมีการเติม เอทานอลนะครับหรือมีการเติมแอลกอฮอล์ลงไป นะครับลงไปในน้ำมันซึ่งเราเรียกว่าแก๊สโซฮอล์ ในยุคแรกๆก็เรียกว่าแก๊สโซฮอล์นะครับซึ่ง เอทานอลมีสูตรว่า C2H5OH จริงๆมีแอลกอฮอล์มีหลายตัวนะครับมีทั้งเมทานอลนะครับตัวนี้ใช้ในพวกอุตสาหกรรมใช่ไหมมีทั้งโพรพิลนะโพรพานอลนะครับหรือว่าโพรพิลแอลกอฮอล์ตัวนี้ก็ใช้ล้างแผลได้เหมือนกันนะครับแก๊สโซฮอล์ก็คือการเอาน้ำมันครับ ก็มีแก๊สโซฮอล์91แล้วก็แก๊สโซฮอล์95ที่เราเคยได้ยินกันนะครับ แก๊สโซฮอล์91ได้จากน้ำมันเบนซิน91บวกกับ นะครับเอทานอล 10% คือมีน้ำมัน91อ่ะ 90% นะครับแล้วก็มีเอทานอล 10% เติมเข้าไป เพื่อช่วยลดปริมาณการใช้น้ำมันน้ำมันจะได้ร่อยหรอ ได้ คือมีน้ำมันเหลือมากขึ้นว่างั้นเถอะนะครับถ้าเป็นแก๊สโซฮอล์95ก็จะเป็นน้ำมัน95เบนซิน95นะครับ 90% แล้วก็บวกเอทานอล 10% ทุกวันนี้หลายคนเติมครับโซฮอล์91โซฮอล์95นะครับแต่ว่าในอนาคตอันใกล้ตอนนี้เราปี 2022 นะครับจริงๆก็ปีนี้แหละเขามีการกำหนดนะครับว่าอาจจะมีการยกเลิกการขายแก๊สโซฮอล์95และให้ขอโทษครับยกเลิกการขายแก๊สโซฮอล์91เพื่อให้ไปใช้น้ำมันที่มีชื่อเรียกว่า E20 นะครับ E20 คืออะไรนะครับ E ในที่นี้ E ก็คือเอทานอลครับ ดังนั้น E20 ก็คือมีน้ำมันนะครับ ซึ่งอันนี้คือที่พอจะทราบมานะครับ จะเป็นน้ำมันเบนซินนะครับ อยู่ 80% ซึ่งน่าจะเป็นเบนซิน 95 นะครับ แล้วก็บวกกับเอทานอลอีก 20% เห็นไหม เพราะฉะนั้นจริงๆ แก๊สโซฮอล์ 9195 เนี่ย มีอีกชื่อหนึ่งที่สามารถเรียกได้นะครับ สามารถเรียกได้ว่าแก๊สโซฮอล์ E10 หรือว่าเราจะเรียกว่าแก๊สโซฮอล์ 91 แก๊สโซฮอล์ 95 ก็ตามแต่ แต่ E20 คือน้ำมัน 80% แล้วบวกเอทานอล 20% ตัวนี้จะถูกใช้เป็นน้ำมันหลักในอนาคตนับจากนี้ ก่อนที่จะมีการเปลี่ยนถ่ายไปเป็นรถยนต์ EV หรือรถยนต์ไฟฟ้า 100% ไร้การสันดาปไม่มีคาร์บอนไดออกไซด์นะครับในอนาคตอีกไม่รู้กี่ปีแล้วนะครับ อีกอันหนึ่งที่แต่ก่อนก็ฮิตครับ ฮิตอยู่พักหนึ่งแล้วก็เลิกนะครับ นั่นคือน้ำมัน E85 นะครับ นั่นคือน้ำมัน E85 E85 มีอะไร E คือเอทานอล อันนี้เนี่ยมันจะมีเอทานอลสูงถึง 85% ในขณะที่มีน้ำมันอยู่เพียงแค่ 15% เท่านั้น หลายคนจะไม่ชอบ E85 เพราะคิดว่าเอ้ยน้ำมันมันน้อยนะครับ แล้วก็มีคนสรุปกันว่าเอ้ยเอทานอลมันระเหยเร็วหรือเปล่าอะไรเงี้ยตรงนั้นไม่เกี่ยวนะครับ แต่ว่าการที่ E85 เนี่ยนะครับไม่ได้รับคำนิยมหรือไม่ได้รับความนิยมเนี่ยเป็นเพราะว่ามีหลายคนเขาไปเปรียบเทียบการใช้ E20 กับ E85 คือ E85 มันหมดเร็วกว่า แล้วพอเปรียบเทียบกิโลเมตรลิตรมาแล้วเนี่ย E20 ทำราคาได้ประหยัดกว่า ดังนั้นคนก็เลยไม่นิยมเติม E85 แล้วก็ด้วยความที่เอทานอลมันเยอะด้วยเนี่ยแหละนะครับ แต่ว่าน้ำมันมันน้อยขนาดนี้ทำยังไงให้มันมีประสิทธิภาพสูง แน่นอนครับ เขาจะต้องไปเร่งเลขออกเทน เพราะฉะนั้นเลขออกเทนของ E85 เนี่ยสูงถึงประมาณ 105 อันนี้โดยประมาณนะครับ โดยประมาณ 105 ตัวเลขไม่ได้เป๊ะแม่นยำขนาดนั้น แต่คือเร่งเลขออกเทนให้สูงกว่าปกติ เพราะฉะนั้นตัวนี้คือน้ำมันเบนซิน โอเค get นะครับ อยากให้รู้จักจะได้ เอ้ย เวลาเข้าปั๊มแล้วก็จะได้เข้าใจนะครับว่าอันไหนเป็นอย่างไร ทีนี้อีกน้ำมันอีกชนิดหนึ่งนะครับ นั่นคือน้ำมันดีเซล เปลี่ยนสีนิดนึงดีกว่านะครับ ดีเซลเป็นน้ำมันที่เราใช้กันเยอะและทำไมรัฐบาลถึงมีการตรึงราคาน้ำมันดีเซล เมื่อวานมีการปรับเพิ่มราคาน้ำมันดีเซลนะครับ เมื่อวานคือ7 มีนานะครับ แต่ว่าก็มีการกลับลำบอกว่าไม่ปรับเพิ่มแล้ว แล้วก็คงราคาของน้ำมันดีเซลเอาไว้ที่ 29 บาท 94 สตางค์นะครับ ถ้าในกรุงเทพก็จะบวกเข้าไปอีกประมาณสัก 4 หรือ 5 สตางค์นี่แหละ เป็นภาษีบำรุงท้องที่นะครับ ก็ไม่เกิน 30 เพราะว่าน้ำมันดีเซลเป็นตัวหลักในอุตสาหกรรมเรื่องของการขนส่ง เพราะว่าใช้ในการเติมเครื่องยนต์ขนาดใหญ่ รถบรรทุก รถไฟนะครับ รถยนต์ขนส่งต่างๆ ดังนั้นเนี่ยถ้าน้ำมันดีเซลมีราคาขึ้นตามตลาดโลกจริงๆแล้วก็ค่าใช้จ่ายของเราจะต้องสูงขึ้นอย่างแน่นอนนะครับ ที่จริงๆค่าดีเซล เขาก็มีเลขของเขาเหมือนกัน ก็คือมีเลข C10 คล้ายๆออกเทนเลยครับ ปกติแล้วเนี่ยดีเซลหลังการกลั่นออกจากโรงกลั่นมาจะมีเลข C10 อยู่ประมาณ 70 แล้วก็จะมีการเพิ่มนะครับ แต่ว่าตรงนั้นไม่ได้มีความสำคัญครับสำคัญของเราวันนี้คือ B7 B10 B20 อีหยังวะ ถูกไหมทุกคนจะถามว่าอีหยังวะ มันคืออะไร ปีที่แล้วยังไม่มี ยังเป็นดีเซลเฉยๆอยู่เลย ปีนี้มา B7 B10 และ B20 นะครับ พี่ขอสรุปง่ายๆครับ ถ้าเราอยากเติมดีเซลปกติ ถ้าเราอยากได้ดีเซลปกติแบบก่อนหน้านี้นะ แบบ 2-3 ปีที่แล้วเนี่ยนะครับ เราจะต้องเติมน้ำมันดีเซล B7 ถ้าเราบอกว่าดีเซลปกติที่เราเคยเติม 2-3 ปีก่อน จะต้องบอกว่าดีเซล B7 แต่ถ้าเราเดินเข้าไปแล้วบอกว่าเอาดีเซลเต็มถัง คุณจะได้ดีเซล B10 นะครับ แล้วก็มีดีเซล B20 ด้วย B ในที่นี้คืออะไรนะครับ B ในที่นี้คือไบโอดีเซลนั่นเอง นะครับ ซึ่งน้ำมันไบโอดีเซลผลิตได้จากอะไรนะครับ น้ำมันไบโอดีเซลผลิตได้จากไขมันนะครับที่ได้จากพืชนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสบู่ดำ น้ำมันปาล์มนะครับ หรือแม้กระทั่งสาหร่าย สาหร่ายมีการสะสมไขมันอยู่ในเซลล์ พวกนี้เอามาผลิตน้ำมันดีเซลได้หมดนะครับ โดยไปผ่านกระบวนการที่เรียกว่า transesterification นะครับ ก็จะได้ออกมาเป็นน้ำมันไบโอดีเซล แต่จะบอกว่าน้ำมันไบโอดีเซลเนี่ยมีต้นทุน การผลิตเนี่ยสูงกว่าดีเซลจริง พูดง่ายๆว่าเอามาเติมเนี่ยเพื่อให้ประหยัดน้ำมันดีเซลที่จะขุดขึ้นมา แต่จริงๆแล้วต้นทุนการผลิตน้ำมันไบโอดีเซลยังสูงอยู่ประมาณ 50 บาทต่อลิตร ดังนั้นเนี่ยมีการเติมอยู่ครับ ปัจจุบันเติมอยู่ที่ B7 นะครับ ถ้าใครดูข่าวก่อนหน้านี้มีการปรับลด เพราะว่าไบโอดีเซลต้นทุนค่อนข้างสูง ตอนนี้น้ำมันปาล์มก็จะ 60 บาทต่อขวดแล้วถูกไหม ดังนั้นเขามีการปรับตอนนี้นะครับ พี่ได้ยินว่ามีการปรับเหลือ B5 ไอ้เจ้า B7 เนี่ยให้ปรับเหลือ B5 นะครับ เพราะฉะนั้น B7 ก็มีไบโอดีเซล 7% ที่เหลือก็เป็นน้ำมันดีเซลบริสุทธิ์นะครับที่เหลือก็เป็นดีเซลปกติอีก 93% โดยประมาณจริงๆตัวเลขมันไม่ได้เป๊ะแบบนี้นะครับส่วน B10 ก็แน่ๆครับไบโอดีเซล 10% แล้วดีเซล 90% นะครับปีนี้เพิ่ม B20 ขึ้นมาแล้วรัฐบาลอยากจะให้ไปใช้ในพวกรถยนต์สาธารณะนะครับก็จะเป็นน้ำมันไบโอดีเซล 20 แล้วก็น้ำมันดีเซล 80 แต่อย่าลืมครับไบโอดีเซลต้นทุนยังคงสูงกว่า ถ้าเมื่อไหร่ในอนาคตเราสามารถทำต้นทุนไบโอดีเซลให้ถูกกว่าดีเซลได้ราคาน้ำมันก็จะถูกไปกว่านี้นะครับและนี่ก็คือวิทยาศาสตร์ของน้ำมันที่อยากจะนำมาฝากกันในวันนี้แล้วก็จากที่เห็นตัวเลขของราคาน้ำมันแล้วก็คงจะต้องประหยัดน้ำมันกันให้มากขึ้นนะครับใช้รถโดยสารสาธารณะนะครับแล้วก็ประหยัดกันด้วยนะครับเพราะว่าช่วงนี้เงินก็เฟ้อนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับช่วยกด subscribe แล้วก็กดติดตามช่องให้ด้วยนะครับจะมีความรู้รอบตัวเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์มาให้อย่างแน่นอนอีกบ่อยๆเลยครับวันนี้ไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับ